สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสุภฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะวันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะอ้ายค่ะ
ครับอืม
วันนี้นะคะวันนี้ก็ เราตอนท้ายรายการวันนี้นะคะเราก็
มีอะไร เอ้ช่วงช่วงเดือนนี้เห็นแหม่มไปหาคนโน้นคนนี้มาพูดเรื่องธรรมะแล้ววันนี้เป็นใคร
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นซุปตาของทางช่องสามอีกคนหนึ่งนะคะก็คือณเดชน์คุกิมิยะ
ครับ อืม
อืมนะคะเรียกว่านี่ก็เป็นพระเอกสายบุญทางช่องสาม
ครับ
อ่าเขาเป็นคนที่แบบว่า ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะหลังจากที่ได้ไปพูดคุยใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะคะก็เลยคิดว่าเออบางทีเนี่ยธรรมะที่เด็กๆได้รับเนี่ย
เออ
ก็มี คุณค่านะเออบางคนบอกอุ้ยเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจและเรื่องราวธรรมะแต่นี่เขาเป็นถึงซุปตานะอ่ะแล้วก็ก็สนใจแล้ว
ครับ เออ เออเออ ครับ
เเวลาเราไปพูดคุยธรรมะเนี่ยผู้จัดการยังบอกเลยว่า ไม่อยากให้น้องแบบพูดว่ากลัวว่าเหมือนกับไปสร้างภาพหรือเปล่า
เออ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 
เออแต่เราบอกว่าไม่รายการของเราเนี่ยของจริง
อืม
นะคะเดี๋ยวก็รอติดตามกันว่าธรรมะของณเดชน์เนี่ยนะที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยคืออะไรในช่วงของท้ายรายการก็เรียกว่ามีเฉพาะเดือนมกรานี่แหละค่ะ
ครับ อ่า อ่า อ่าอืมงานละ
นะคะ เดือนอื่นไม่มี
นั่น <laughs> ไปรออีกทีมกราปีหน้าหรืออาจจะสิ้นปีให้มามา มากล่าวลา
เพราะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
อ่าอ่า
นะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมอานาปานสติเด็กสัญจรมาฝากกันเช่นเคยนะคะที่
อืม
ศูนย์ธรรมะโปราโนนี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะก็โทรศัพท์ไปติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ
ครับ อ้าวละครับ เข้ามาสู่ในช่วงของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้เป็นคำพูดของโมนีบัคคีนะฮะซึ่งท่านเขียนไว้ในหนังสือเอ่อที่ชื่อว่าพระพุทธเจ้าของพวกเรา ท่านโมนีท่านเขียนบอกว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนายิ่งใหญ่ของโลกที่ตั้งอยู่บนฐานการวิเคราะห์ปัญหาชีวิตและการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผลและเป็นระบบอย่างมีความสำนึกและตรงไปตรงมา เป็นเรื่องของเหตุและผลครับพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างเดียวนะครับเมื่อเหตุมีอย่างนี้ผลก็จะเป็นอย่างนี้นะเมื่อเหตุสมบูรณ์ผลก็จะสมบูรณ์อ่า
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะบอกว่าเป็นไปตามเหตุและปัจจัยเราชอบพูดกันคำนี้นะคะเวลาใคร่ครวญพิจารณาเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ครับ ครับ
หลักก็คือโยนิโสมนสิการ
ครับ
นะคือหมายว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีค่อนข้างจะ มีหลักเนี่ยให้เราปฏิบัติเนี่ย
อืม
อย่างชัดเจน
อืม
นะทีนี้เรื่องราวของ พี่ซุยนะคะหรือว่าคุณวรรณาจารุสมบูรณ์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็เป็นแขกรับเชิญคนแรกของปีนี้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องราวที่พูดคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าดีมากเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะถึงแม้ว่าหัวข้อของเราเนี่ยจะเน้นหนักกันไปถึงเรื่องของความตายก็ตามแต่ว่าการที่เรารู้จักความตายเนี่ยนะคะจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นมากยิ่งขึ้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยาวอย่างที่เราคิดถ้าเราไม่ต้องการจะเสียใจเนี่ยนะคะเราก็ต้องทำวันนี้เนี่ยให้ดีที่สุดนะคะอ่ะไปติดตามเรื่องราวของพี่ซุยกันต่อเลยค่ะ
แล้วก็ตุ้ยเชื่อว่า ผู้ป่วยทุกคนนะคะเมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่รู้ว่าชีวิตตัวเองเหลือน้อยจำกัดเขาจะคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่
เพียงแต่ว่า
ก้าวแรกเนาะว่าใครจะเริ่มต้น
ถูกต้องค่ะนั่นก็เลยถือว่าตัวเองโชคดีที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับพระอาจารย์ไพศาลแล้วก็เลยได้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากท่านเนี่ยค่ะไปพูดคุยกับคุณแม่เป็นระยะนะคะจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราพบว่าคุณแม่เขาพร้อม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บางทีผู้ป่วยเนี่ยพร้อมแต่ว่าผู้อยู่ไม่พร้อม
ค่ะใช่เลยค่ะคุณแหม่มแล้วก็มันมีหลายครั้งเนี่ยที่ตุ้ยแอบคิดในใจนะที่คุณแม่ยังไม่ไปเนี่ยเพราะคุณแม่รู้ว่าลูกยังไม่พร้อมหรือเปล่า นะคะโดยเฉพาะเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียท่านไหม นะคะอันนี้เลยทำให้ตุ้ยกลับมานั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะคุณแม่พร้อมแล้วเราพร้อมไหม ก็เลยได้มีโอกาสฝึกเรื่องนี้ค่ะ กับคุณแม่นะคะเพราะตุ้ยเนี่ยจะต้องไปช่วยงานพระอาจารย์ ไปเข้าไปไปทำคอร์สค่ะสามวันสี่วันบ้างก็จะต้องไม่ได้อยู่บ้าน แล้วก็มันก็จะมีความกลัวอันหนึ่งก็คือว่าถ้าวันไหนที่เราไม่อยู่บ้านและคุณแม่เกิดไปตอนนั้นเราจะรู้สึกเสียใจไหม แล้วบางครั้งเนี่ยเราจะถือเนาะว่าอย่างน้อยต้องมาดูใจท่าน
ใช่
ใช่ไหมคะไม่ได้ลาไม่ได้อะไรเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีเลยนะคะทุกครั้งที่ออกจากบ้านจะกังวลเรื่องนี้ พระอาจารย์ก็แนะนำว่าทำยังไงให้ทุกครั้งที่เราออกจากบ้านเนี่ยค่ะ คือคือสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ยเราได้ทำหมดละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะสามารถที่จะยอมรับตรงนั้นได้ ก็เลยเริ่มต้น ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านจะไปลาท่าน จะไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางนะเราจะไม่อยู่สามวัน ถ้าในระหว่างนี้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณแม่รู้สึกว่าไม่อยาก ไม่อยากอยู่แล้วอะแม่ไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอลูก
โอ้พูดอย่างนี้เลย
แล้วก็บอกก็คุณแม่ก็ไปรอข้างหน้าก่อนเดี๋ยววันหนึ่งหนูก็จะตามแม่ไป แต่แต่ถ้าเกิดว่าหนูเกิดไปประสบอุบัติเหตุอะไรกลางทางหนูอาจจะไปก่อนคุณแม่นะหนูก็จะไปรอคุณแม่อยู่ข้างหน้า ก็บอกคุณแม่แบบนี้แล้วพอเราได้พูดแบบนี้นะมันมันโล่งค่ะอะไรจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่อยู่เรารับได้มันเหมือนเราได้ลาจากเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะคือนี่เราก้าวข้ามผ่านไอ้สิ่งที่เราถือว่าเป็น ไม่เป็นมงคลเวลาจะพูดเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนจีนหรอกว่าหลายๆคนคนไทยเองก็ถือนะไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรจนกลายเป็นว่ามันมันเป็นตะกอนที่อยู่ในใจอ่ะ มันกลัวอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่า
ความจริง
เออกลัวไงไม่กล้าพูดไม่รู้จะเริ่มต้นหรือไม่จะพูดพูดแล้วกลัวถ้าเกิดมันไม่ดีจริงมันเป็นไปตามที่เราพูดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคือมันก็สารพัดก็เลยต้องอยู่กับความกลัวตลอดไปนะคะแต่พอเรากล้าตรงนั้นปั๊บ เพราะว่าอันนี้คือเหมือนกับว่าเราก็ได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะครูบาอาจารย์ก็บอกเราว่าทำแบบไหนแบบไหนแบบไหนที่สำคัญคือคุณแม่เนี่ยก็ยอมรับด้วย
ใช่ค่ะแล้วคุณแหม่มเชื่อไหมคะว่าประโยชน์มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแม่นะคะไม่คิดว่ามันประโยชน์มันเกิดขึ้นกับเราเพราะคุณแม่พร้อมแล้วพร้อมที่จะไปเสมอทุกวันท่านบอกว่าในแต่ละวันคือกำไรของชีวิต
ค่ะดีจัง
ท่านไม่ได้รู้สึกเลยว่าท่านจะเอ่อจะต้องยังไงคือท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจริงๆแต่เราต่างหากที่เราไม่พร้อมแต่ทันทีที่เราได้พูดประโยคนั้นออกไปอะค่ะมันช่วยเตรียมเราให้พร้อมมากขึ้นทีละน้อยทีละน้อยแต่ยอมรับนะคะวันแรกที่พูดสั่นเครือพูดไม่จบ มันรู้สึกว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันมีก้อนสะอื้นขึ้นมา มันพูดออกมาไม่ได้ เราก็วันนี้ไม่เป็นไรครั้งนี้เราได้แค่นี้ ครั้งต่อไปเราก็เอาใหม่ ก็ทำอย่างนี้บ่อยๆพอทำบ่อยๆมันเริ่ม รับได้เอง แล้วสุดท้ายเราก็พูดประหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ธรรมดา
เหมือนคุยแบบปกติ
แม่ไปแล้วนะเออโอเคนะถ้าเป็นแม่ไม่ไม่ไหวยังไงแม่จะไปไปเลยนะ เราก็เริ่มรู้สึกมันง่ายที่เราจะพูดแล้วเราก็สามารถเตรียมท่านด้วยว่าบางครั้งคนที่จากไปอาจจะไม่ใช่ท่านนะอาจจะเป็นเรา หัวอกคนเป็นแม่เนาะถ้ารู้ว่าลูกตายใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้อง
ค่ะแล้วญาติพี่น้องล่ะคะ ยอมรับได้ไหมคะเตรียมใจด้วยไหมคะ
คิดว่าความที่ท่านป่วยมานาน ยี่สิบเก้า ปีทุกคนคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะมาแน่ๆท่านจะต้องจากไปไม่รู้ว่าวันไหนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อเนี่ยอย่างน้อยมันก็เตือนสติพวกเราในหมู่ญาติพี่น้องเหมือนกันว่าต้องตั้งหลักให้ดี นะคะว่าจะทำอะไร แล้วสิ่งหนึ่งที่พวกเราคุยกันเสมอเลยก็คือว่าอย่ารอให้ท่านเสียชีวิตแล้วไปเคาะโลง คุณแม่อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะคืออะไรที่อยากให้ท่านกินอะไรที่อยากทำให้ท่านอยากจะดูแลอะไรยังไงเนี่ยให้ทำตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะคะอันนี้คือสิ่งที่เตือนใจเราซึ่งทำให้ช่วงหลังค่ะทุกคนพี่น้องก็จะทุ่มเทมากนะคะจริงๆคุณแม่ไม่ได้อยากได้อะไร
นะ
แต่ว่าจริงๆแล้วบอกว่าเหมือนกับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เรารู้เราพูดไม่ได้เพราะเรากลัวกันเนี่ยนะคะกลายเป็น่ว่าบางครั้งบางครามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ทุกข์เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช
อืม
เราอยากจะเปิดอกอยากจะคุยอะไรแต่
ถูกค่ะ
แต่กลัวกลัวว่าลูกๆหรือว่าลูกๆกลัวเรารับไม่ได้คือต่างคนต่างก็กลัวแต่พอไอ้ความกลัวเนี่ยเราถูกแบบเปิดออกมาแล้วเนี่ยการเจอเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความหมายมันมีความสำคัญมากอ่ะ
อืม
ใช่
ผมมีเหตุการณ์อันหนึ่งนะผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นกระแสอย่างหนึ่งนะฮะที่ มีการเตรียม สำหรับการตายนะครับอย่างกรณีคุณแม่ของพี่ป้อมนิธินันยอแสงรัตน์ซึ่งเป็นรุ่นพี่สื่อมวลชนของเรานะได้เขียนอยู่ใน
ค่ะ
Facebook อ่านและประทับใจครับหมายความว่าคุณแม่เนี่ยจากไปด้วยรอยยิ้ม
อืม
ลูกทั้งหมดมารอส่งนะฮะครอบครัวทั้งหมดมายืนพร้อมกันซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเรามีธรรมะเนี่ยมันจะทำให้การจากไปนั้นสงบยิ่งใหญ่งดงามแต่ถ้าไม่มีธรรมะแล้วมันจะวุ่นวายเลอะเทอะแล้วก็
อืม
สิ้นเปลือง
สิ้นเปลือง
ค่ะ
จริงๆครับเนี่ยนะผมผมว่าเราจัดการความจริงของชีวิตตรงนี้เราจะเลือกอย่างไงนะ
เห็นด้วยมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็ที่อยากให้ผู้ชมรายการได้มีโอกาสเนี่ยได้เลือกชีวิตแบบนี้ให้กับตัวเองแทนที่จะปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วเราก็ไป
อืม อ่า ครับ
อืม
ทุ่มเทกับการจัดงานใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออฮะ
มันก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแล้วจิตก็ไม่ได้สงบนะคะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
เราก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเราทำดีหรือยัง
ใช่ใช่เพราะ
เออฮะ
อืม
บางครั้งบางคนอยากชดเชยเพราะบางทีเนี่ยเราก็เสียใจที่แบบ เราไม่ได้ไปดูใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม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 
เราอาจจะดูแลท่านไม่ดีหรือเปล่า
หรือยังตอบแทนบุญคุณได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้
อะไรอย่างนี้
อืม
ยนะคะ
เพราะเวลามาถึงในเรื่องของพิธีกรรมหรือการจัดงานเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลย
ค่ะ
อืม
เพื่อที่เหมือนชดเชยตัวเองนะเป็นอย่างนั้นไหมคะพี่ซุย
อืม
จริงค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็ยอมรับเลยค่ะว่าหลายครั้งมันไม่จำเป็นแล้วมันคนที่มา มา มางานศพไม่ได้ข้อธรรมใช่ไหมคะที่เรานิมนต์พระมาสวดอภิธรรมเนี่ยก็คือให้ให้เขาได้ถ้าจิตเขายังอยู่ก็ได้ฟังธรรม
อืม อืม ครับ
อืม
คนที่มาร่วมงานก็ได้เจริญมรณสติ
ครับ
แล้วได้กลับไปทบทวนชีวิตของตัวเองว่าเออถ้าวันหนึ่งเราต้องตายแบบคนนี้
อืม
เราต้องนอนลงแบบนะคะคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
อืม อืม
เราจะวางใจยังไงเราพร้อมหรือยังเราจะเตรียมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า
อืม
ซึ่งมันจะต่างกับทุกวันนี้ที่เราไปงานศพแล้วเราก็เราก็คุยกันจุกจิกจุกจิกใช่ไหมคะ
เออเออ เออเออจบ
ค่ะ
เช็คไลน์กันบ้าง
จบสาม จบสามแล้วข้าวต้มจะมาละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วมันก็สิ้นเปลืองมากด้วยค่ะทุกคนก็มาก็แบบเหมือนกับมาสังสรรค์มาคุย
เออ
เออ
กันมาแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่าฮะ เป็น meeting อย่างหนึ่งเป็นงาน meeting พูด
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะค่ะ
ตรงๆอะนะถ้าเราจัดการไม่เป็น
ค่ะ
อืมแล้วก็บางทีจิตใจของผู้ที่สูญเสียก็ไม่ได้สงบด้วยนะคะ
นะฮะ เออ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่พี่ซุยคะเอ่อเราเตรียมตัวสำหรับพี่ซุยเองเนี่ย เตรียมตัวเนี่ยอย่างไรบ้าง
เออมี มีสคริปต์หรือยัง
อ่
ค่ะ
นะสคริปต์แบบเดียวกันหรือเปล่าวันหลังมาเทียบกันหน่อย
า
ใกล้เคียงค่ะอาจารย์ใกล้เคียงก็คือว่าเราก็จะเขียนสคริปต์เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเราป่วยในวาระสุดท้ายที่หมอบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออใกล้เคียงนะ เออ
อืม
เราก็อยากจะเลือกตายที่บ้านเราก็ไม่อยากสอดท่ออะไรต่างๆพวกนี้นะคะ
อืม เออ ครับ
แล้วก็รวมถึงว่าถ้า มันจำเป็นที่จะต้องมีการรักษาอะไรเนี่ยก็เป็นการรักษาแบบประคับประคองหมายความว่าไม่เร่งแล้วก็ไม่ยื้อแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้ ตัวเองเนี่ยพร้อม
ครับ
นะคะซึ่งการที่ตัวเองจะพร้อมได้เนี่ยคิดว่าการที่เราได้ฝึกฝนทุกวัน
อืม
นะคะ
ครับ
เวลาที่มีเรื่องอะไรร้ายๆเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะก็ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเรื่องนี้มันก็ไม่สำคัญเนาะ
ใช่มันจิ๊บจอยมันเรื่องเล็กมาก
เออ ฮะ
จริงค่ะบางทีโกรธใครโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นอดีตแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ถ้าเราโกรธใครปั๊บเรานอนตื่นขึ้นมาเราไม่ตื่นขึ้นมาล่ะแล้วเราจะไปทุกข์ไปแบกไว้ทำไมอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วก็งานศพก็เขียนสคริปต์ไว้เหมือนกันค่ะเฮ้ยขอสามวัน
เออ เออฮะ <laughs>
<laughs> ค่ะแล้วก็อยากให้เป็นโอกาสที่คนที่มาร่วมงานได้
เออฮะ
เจริญสติแล้วก็ฟังธรรม
อืม ครับ
อื
นะคะค่ะ
อืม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 
ม ค่ะใช่ว่าถ้าคนเราเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของเราทุกวันทุกเวลามันมีค่าจริงๆมันสวยงามนะมัน
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
ทำให้เรามีชีวิตเป็นด้วยนะใช้ชีวิตเป็นถ้าเรารู้จักความตายแต่ทุกวัน
อ่า อ่า
ค่ะ
นี้เราปฏิเสธปั๊บทำให้เราใช้ชีวิตของเราทุกวันเนี่ยประมาทแล้วใช้ไม่เป็นด้วย
เอาละวันนี้ก็ได้พูดคุยเพื่อเป็นอะไรนะฮะมรณานุสติเป็นอนุสติเป็นของขวัญปีใหม่ปีนี้นะฮะแล้วก็ให้ปีวอกปีนี้แหม่มบอกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ปิดปากปิดตา
ปิดหู
ปิดหูนะฮะ
ค่ะก็คือหมายความว่า ปิดวาจาคือพูดในสิ่งที่ไม่ดีนะเออ
อ่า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 
หูก็คือเราจะฟังในสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่ฟังนะเออสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่มองนะเออ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าปิดสามอย่าง
ค่ะแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ
อ่า อ่าสมาธิฐิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ลิงตัวที่สี่มีมรณานุสติลิงนี้นอน
ค่ะ
อืม
คุณตายคงน่ารักอ่ะ
น่ารักเนี่ยนะทำตัวที่สี่นะอย่าลืมนะ
ค่ะค่ะ
คุณสาวิกาไปทำลิงตัวที่สี่นอนลิงมรณานุสติอ่ะจริงๆนะครับอ่านะ
เออ ใช่ ค่ะค่ะนะเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีเราไม่มองไม่ฟังแล้วก็ไม่พูด
อ่า
ในวันปีใหม่แบบนี้
อืม
ครับ
เริ่มต้นชีวิตกันนะคะ
อ่าฮะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ซุย
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากคุณว คุณวนาครับแล้วก็ว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยนะฮะผมว่าอย่าลืมธรรมะที่แหม่มได้พูดไว้สามข้อลิงสามตัว
ค่ะ ค่ะ
สิ้นปีเรามาตรวจสอบกันซิว่า
เออ
แต่ละตัวท่านได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะเช็คได้เลยค่ะเรื่องแบบนี้เราก็ฝึกอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าไปสุดโต่งเดี๋ยวเราจะเครียดเปล่าๆนะแต่ว่าเราต้องมีสติแล้วก็ฝึกด้วยมีปัญญานะคะเอาละค่ะวันนี้รายการธรรมในใจของเราก็จบแล้วนะคะเราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า ครับ อ่ะ น่าละ สวัสดีครับ
ผมบวชอยู่สองที่ก็คือที่จังหวัดอุดรนะครับผมที่วัดนาหลวงแล้วก็บวชอีกที่หนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่วัดป่ามัชฌิมวาสนะครับผมได้ปรัชญาหนึ่งจากการบวชที่นั่นมา ว่าความสงบจริงๆจะไปหาที่อื่นไม่ได้มองออกไปยังไงมันก็วุ่นวายอยู่ดีแล้วเราเราเราก็ลองกลับมามองตัวเองดูซิว่าเราหาความสงบได้จากที่ไหนคือความสงบมันหาได้จากตัวเราเองนี่แหละครับคือคือ ตามองไปแต่จิตให้อยู่กับตัวพอจิตอยู่กับตัวแล้วความสงบมันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองแล้วพอมันมีความสงบเกิดขึ้นสติมันก็จะมาพอสติมามันก็จะมีการ พิจารณาในทุกคำพูดทุกความคิดทุกการกระทำก็เป็นเรื่องของการจัดระบบระเบียบตัวเองความคิดตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะจากแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่เคยสมาธิสั้นคิดวอกแวกคิดนู่นคิดนี่จิตลอยไปอยู่นอกตัวตอนนี้เมื่อเรารู้ว่าจิตมันไปที่ไหนดึงกลับมาเมื่อไหร่ก็ก็ก็พอเป็นได้อะไรเงี้ยครับผม บางทีเราไปนั่งกินข้าวรออาหารเนี่ยเรานั่งสมาธิเนี่ยคนจะว่าเราบ้าหรือเปล่าวะ แต่จริงๆว่าไม่ครับมันมันเป็นการที่ทำให้มันเป็นการฝึกจิตในในช่วงช่วงหนึ่งแค่นั้นเองให้มันอยู่กับตัวเองเพราะว่าบางทีเราเจอคนเยอะเนี่ยบางทีมันไม่มีเวลาปฏิบัติหรอกมันจะไปหาที่ไปวัดไป อยู่ในห้องพระบางทีการทำงานบางทีทั้งวันก็เหนื่อยแล้วเอาเวลาแค่แบบห้านาทีรออาหารเนี่ยเอามาปฏิบัติซิมันจะเป็นยังไงปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ไม่จำเป็นต้องแคร์คนนะอะไรเงี้ยเราก็นั่งสมาธิรออาหาร สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือความเมตตาคือ การให้ เรื่องของการให้มันเป็นสิ่งที่ที่เป็นเหมือนหน้าที่ของนักแสดง ให้เรื่องของความสุขให้เวลา ให้รอยยิ้ม ให้เซลฟี่ให้ถ่ายรูปให้อะไรหลายอย่างพวกนี้ครับมันมันมันเป็นมันเป็นเหมือน ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของความเมตตาเราจะเข้าใจว่าหน้าที่ของนักแสดงคืออะไรแล้วก็เราจะอยู่บนความพอดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว
ค่ะก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือเป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆคือปกติก็คือทำงานเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาศิลปะธรรมชาติเด็กรักป่าที่จังหวัดสุรินทร์เรื่องการให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องธรรมชาตินะฮะทำงานกับแฝดเนี่ยนะคะสองคนแล้วก็มีอาสาสมัครเป็นชาวบ้านเป็นเยาวชนในชุมชนด้วย
พี่หน่อยเองเนี่ยนะคะเรียกว่าที่ได้มาสนใจในเรื่องราวของธรรมะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือ จากโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าคะ
ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมดีใจคือคุณหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ได้มีธรรมะถ้าคุณหน่อยไม่มีสิ่งที่พูดเนี่ยคุณหน่อยจะต้องทุรนทุรายเป็นทุกข์แล้วก็เหมือนกับคนอื่น
ตัวเองก็ก็โชคดีนะคะที่ว่ามีที่ปรึกษาหรือกัลยาณมิตรเนี่ยฮะพาไปกราบหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยท่านก็บอกว่าไตอ่ะเรื่องเล็ก ใจเนี่ยเรื่องใหญ่ได้กำลังใจมากเลย